สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ช่องหนุ่มป่าไผ่นะครับ จะพาทุกท่านมาตั้งกว่างดักกว่างนะครับ วันนี้เขาตั้งแบบตะกร้านะครับ เอาตะกร้า ใส่อ้อยนะครับ แล้วก็เอากวางตั้งกวางล่อเขาใส่ใน ขวดน้ำนะครับ เอาอ้อยเขาใส่ในขวดน้ำตัวนะครับพอทอกวางมาติดนักขนาดเป็นปุ๊กเป็นเงาเขานะ มาดูกันนะครับว่าเราจะได้กวาง ใหญ่กวางมีเขางามๆก่อนนะครับ มาดูก้อนแรกกันนะครับ นี่ที่ ต้นไม้บง สถานที่ที่เขาตั้งก็คือป่าจ้านะครับสุสานป่าจ้านะ จะหลอนๆเสียวเสียวหลังหน่อยนะครับ มา ก่อนแรกเอาลงมาแล้วนะครับ ตกไปหนึ่งตัวละ นี่อยู่นอกตะกร้านะครับ ตกไป ได้ไปหนึ่งคู่ตะกี้ตัวนี้ใช้ได้อยู่นะครับ เขามีเขาทรงจัดดีอะ เดี๋ยวมาดูในตะกร้ากันนะครับ ว่าจะมีตัวนักก็นอ
ผลงานก้อนแรกนะครับ กวางกิกวางแม่ กวางแซมน้อย มีขั้นตัวของงามอยู่นะครับ
มาดูก้อนที่สองนะครับ ตั้งแบบตะกร้าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราจะได้กวาง ทรงก็กวางมีเขาก็ กวางทรงหายากนะครับ ส่วนมากจะได้เป็นกวางน้อยกวางแม่ เอาละครับ สอยหรือว่าจิว่าสิมันลงมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ เราจะได้ตัวก็ กวางทรง ตามหากวางทรงปีนี้ยังได้ตัวทรงๆเตือนนะครับ เดี๋ยวไปดูก้อนที่สองกันนะครับ เราจะได้ตัวกวาง ทรงก่อ หรือจะได้กวางกิเขาสั้นกิงิมาดูกันครับ นี่ อยู่นอกตะกร้าก็มีนะครับ เป็นกวางแซมน้อยครับ ใช้ไปได้ครับ ดูในตะกร้ากันนะครับ ว่าจะมีนักมีน้อยเนาะ นะครับเป็นกวางแซมไปนักครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า ตะกร้านี้จะได้ตัวใดนะครับ นี่สองตะกร้ารวมกันได้นักมาแก่แล้วเนอะ มาลุ้นก้อนที่สามนะครับ ตะกร้าที่สาม ว่าจะได้ตัวกวาง ทรงคอนะครับ หรือว่ากวางกิเหมือนเดิมกวางแซมเหมือนเดิมนะครับ เอาเอาลงมาละ มาลุ้นกันครับ จะได้ตัวกอ มาลุ้นกันในตะกร้า จะได้ตัวกอนะครับ ถ่ายมือเดียวอาจจะไม่ค่อยชัดตัวใดนะครับ เนี่ยมันเป็นกวางแซมน้อยนะครับ กวางแซมน้อย กวางกินะครับ ว่าไงบ่ค่อยได้นะสามก้อนรวมกันนะครับพอได้หยั่ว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 เป็นกวางน้อยกวางกิเนอะ มาลุ้นก้อนสุดท้ายกันนะครับอาจจะได้ตัวก้อนเนอะ ย้ำว่าตั้งในสุสานปัจจานะครับ มาค่ำมามืดก็เสียวนะครับ เวลามาตั้ง มาเจ้าลงไปก็น่ากลัว อ่ะเอากอนที่ที่สามเอ้ยกอนที่สี่นะครับกอนสุดท้ายนะครับ ลงมาดูว่าเราจะได้ตัวกวางซงก็กวางซงที่เราตามหา อ่ะมาลุ้นกันครับ ลงมาเรียบร้อยแล้ว มาดูในตะกร้าในซ้า อาจจะมีกวาง ซงหรือว่ากวางกินะครับ มาลุ้นกัน ดูแล้วนะครับส่วนมากเป็นกวางกิเขาโป้หมีเขาสั้นกิ้งเงี้ย เขาหินเนาะ บางเขายาวๆบ่ค่อยมีเลยอ่ะ จะเป็นเพราะอาหารการกินหรือว่าอากาศกับโหนะครับ เดี๋ยวขอตัวเอากวางออกจากตะกร้าก่อนนะ ได้มาเป็นกวางแซมไม่มีเขามาหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันมาลุ้นกัน สี่ตะกร้าสี่ซานะครับสี่กอนะครับ ได้กวางเป็นจำนวนนักอยู่นะครับ ยั่ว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 นะครับ เดี๋ยวเอาไปปล่อยต่อนะครับ ย้ายสถานที่นะครับ มาดูที่ต้นลำไยพ่องนะครับ มาเจอกวาง กำลังต่อสู้ครับ ต่อสู้กัน ศึกชิงนางครับนี่ คามใส่กันกีบกัน บน จ่อลำไยปุกลำไยนะครับเนาะ โดยมีตัวแม่ตัวเมีย อยู่ละสองตัวสองฝ่าย ฝ่ายละตัวนะครับ กวางกี้เป็นกรรมการเนอะพะดอหยอกของกันขับเก็บขับเก็บ
รวมต้นครับ เจิมแล้วนะ มีเขาดูงามแบบงาม กวางป่ากวางธรรมชาติมันอย่างเอี้ยนี่ทรงหมดค่อยงาม นี่ครับกวางที่เอามาปล่อย ตัวก็ใหญ่ก็มีนะครับแต่เขามันเหมือนงามนะ ปล่อยปล่อยสู่ธรรมชาติดีกว่า
เดินดูต้นลำไยนะครับ มาสะดุดตาที่ตัวนี้นะครับ กวางแปลก เขาเบี้ยวเขาเล่นะครับ เขาเบี้ยวแก้งงั่ง ดูครับ ความแปลกของธรรมชาติ